ตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ยติดซีรีส์วายเรื่องไหนบ้างซีรีส์วายเรื่องไหนที่คุณผู้ชมรู้สึกว่าโอ้ยเล็กซี่ดูแล้วมันมันจังเลยดูแล้วมันสนุกจังเลยดูมันแล้วมันลดจังเลยดูมันถึงอารมณ์จังเลยนะฮะและเหตุผลที่คุณดูซีรีส์วายเหตุผลที่คุณชมซีรีส์วายเนี่ยเพราะอะไรนะฮะบางคนบอกว่าชอบตอนที่เขามีฉากแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันชอบเนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างรวดเร็วนะฮะซีรีส์วายรวมไปถึงชอบค่ะเขาให้บทเด่นนักแสดงนำเลยนะฮะก็พระเอกนายเอกเนี่ยเป็นบทเด่นเลยนะฮะรวมไปถึงค่ะก็ชอบเพราะว่าเรื่องราวปมบางอย่างการซ่อนปมการขมวดปมของซีรีส์วายมันค่อนข้างสนุกมากๆหรือบางคนบอกว่าชอบภาพสวยดีนะฮะในซีรีส์วายก็มีหลากหลายเหตุผลที่คนจะชอบกันไปแต่หนึ่งเหตุผลหนึ่งเรื่องราวที่ใส่อยู่ในซีรีส์วายและจริงๆแล้วก็ใส่อยู่ในละครใส่อยู่ในหนังทุกเรื่องแหละมันก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนั่นก็คือฉาก NC หรือฉาก love scene นั่นเองค่ะเป็นซีนที่แบบว่ามันต้องมีจริงๆเพราะชีวิตคนนะรักโลภโกรธหลงมีหมดเนาะแล้วก็ปัด กิน อืมอืมนอนนะฮะกินแล้วก็อุจจาระแล้วก็อะไรนั่นแหละก็มีทุกอย่างเรื่องราวมันก็ถูกใส่ลงไปในซีรีส์ถูกใส่ลงไปในภาพยนตร์ใส่ลงไปในละครแต่ละเรื่องมันก็มีความแตกต่างกันออกไปแต่เรื่องนี้ค่ะถูกวิจารณ์ยับเลยคุณผู้ชมถามว่าทำไมถึงวิจารณ์เพราะเขาบอกว่าฉาก NC หรือฉาก love scene ในซีรีส์วายเรื่องนี้ซังมินกับดินเหนียวเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงเกินไปหรือเปล่าเป็นฉาก love scene ที่มันค่อนข้างล่อแหลมเกินไปไหมสิบแปดบวกเกินไปหรือเปล่านะฮะแล้วออกอากาศเนี่ยทางสถานีช่องเก้า mcot ด้วยเนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าพอซีรีส์เรื่องนี้ on air แล้วเนี่ยนะคะคนจะเลียนแบบหรือเปล่าคุณคะ ยุคอะไรแล้ว สองพันยี่สิบห้า แล้วนะฮะเด็กเขาก็มีความคิดเช่นกันและซีรีส์มันก็ on air ในตอนกลางคืนนะฮะและถามว่าในโซเชียลเนี่ยมันก็มีการแชร์คลิปเหล่านี้ออกมานะฮะแต่มันสามารถปิดได้หรือว่าจำกัดอายุการเข้าถึงการเข้าดูได้ด้วยนะฮะบางซีนบางฉากค่ะบางคนก็บอกว่าพี่เล็กซี่มันแรงไปมันเป็นฉากที่แบบว่าโอ้โห รุนแรงไปหรือเปล่านะฮะอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าเรื่องราวมันถูกสะท้อนออกมาและปมบางอย่างเรื่องบางอย่างเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกมาในซีรีส์เรื่องซังบินกับดินเหนียวนี่แล้วนะคุณผู้ชมและฉาก love scene เขาก็มีเหตุผลของเขาและการที่เขาเนี่ยนะฮะมีคลิปออกมาหรือมีภาพออกมาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่น uncut ละกันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ on air ในช่องเก้านะฮะแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่น uncut ที่เป็น Exclusive เป็นสำหรับคนที่ต้องเป็นสมาชิกพรีเมียมถึงได้เข้าไปดูนะฮะหรือว่าจะได้ดูฉากเหล่านี้แล้วมันจะได้รู้ถึงเรื่องราวหรือเหตุผลของตัวละครนั้นๆว่าทำไมตัวละครถึงต้องมีฉากแบบนี้หรือมีซีนเหล่านี้ออกมาภาพเนี่ยต้องบอกผู้ชมเลยบางทีเขาทำให้มันดูแบบโอ้โหเหมือนเราไปอยู่ในเหตุการณ์กับเขาด้วยเหมือนเราไปอยู่ในบรรยากาศนั้นๆด้วยก็คือว่าเขาต้องการในมุมมองของเล็กซี่นะเขาต้องการที่จะให้เราคนดูเนี่ยเข้าถึงตัวละครได้เหมือนประหนึ่งว่าเราเนี่ยไปเป็นจินตนาการอยู่เป็นตัวละครของซังมินเป็นตัวละครของดินเหนียวอารมณ์ประมาณอย่างนั้นเลยนะคะถามว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่าฉากมันดูล่อแหลมเกินไปไหมถ้ามองแบบนี้คุณผู้ชมถ้าเรามองว่ามันคือเรื่องปกติ กับชีวิตมนุษย์มันก็คือเรื่องปกติจริงๆกับฉากเลิฟซีนมันก็จะมีฉากเลิฟซีนแบบนี้เพราะซีรีส์บางเรื่องก็จะมีฉากเลิฟซีนละครบางเรื่องภาพยนตร์บางเรื่องก็จะมีฉากเลิฟซีนแบบนี้หรือมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เหมือนกัน ซึ่งการถูกตัดออกมาเนี่ยตัดออกมาเฉพาะฉากเลิฟซีนพอมันมีฉากเลิฟซีนออกมาซังมินกับดินเหนียวซังมินกับดินเหนียวเลิฟซีนซังมินกับดินเหนียวมันก็เป็นการตอกย้ำว่าโอ๊ยละครเรื่องนี้มีแต่เลิฟซีนหรือเปล่าจริงๆแล้วมันก็จะมีหลากหลายรสชาติมี comedy มีตลกก็มีมีน่ารักก็มีนะฮะมีกุ๊กกิ๊กก็มีมีดราม่าก็มีมีหลากหลายเรื่องราวถึงต้องบอกว่าซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ยมันประหนึ่งว่าเหมือนเราได้ดูภาพยนตร์เรื่องใหญ่ภาพยนตร์ชีวิตภาพยนตร์ตัวเราสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวกินอย่างที่บอกนะมันก็จะมีเรื่องราวการคบเพื่อนการใช้ชีวิตการจีบการการเป็นแฟนกันการเลิกกันการดราม่าปัญหาชีวิตครอบครัวปัญหาชีวิตเอ่อเพื่อนบ้านหรืออะไรแบบนี้มันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นด้วยซึ่งต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ละ อี พี เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษไปมากยิ่งขึ้นแต่ซีนเนี่ยนะฮะก็แต่ละซีนมันก็ถูกหยิบยกออกมานะไม่ว่าจะเป็นซีนของซังมินกับดินเหนียวหรือซีนของคู่รักในเรื่องคู่หนึ่งคู่สองคู่สามมีความรักที่มันแตกต่างกันความรักแบบพิสดารหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ซังมินกับดินเหนียวเนี่ยมันก็จะมีการถ่ายทอดอย่างที่เล็กซี่บอกนะไม่ได้มีแค่มุม เอ็น ซี ไม่ได้มีแค่มุมเลิฟซีนอย่างเดียวถ้าคุณจะมองว่า โอ๊ยมันแรงไปมันเป็นฉากเลิฟซีนที่ดูดุเดือดเกินปิด ไม่ต้องดูอันอันนี้พูดจากใจนะไม่ต้องดูเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะไปสะเทือนจิตใจเราเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากดูไปดูละครเรื่องอื่นดีกว่าไปดูซีรีส์เรื่องอื่นดีกว่าเพราะบางทีเนี่ยการดูหรือว่าการเอ่อเขาเรียกว่าการชมในสิ่งที่เราแบบโอ๊ยไม่ได้อยากดูอ่ะก็ปิดไปไม่ต้องมานั่งวิจารณ์ก็ได้หรือบางคนบอกว่าพี่เล็กซี่ มันสนุกมากอ่ะคนที่สะดวกดูก็ดูคนไหนไม่สะดวกดูก็ไม่ต้องดูนะฮะอันนี้พูดแบบตรงๆพูดไม่ได้กวนนะแต่ก็อยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้ซีรีส์มันก็เริ่มพัฒนาไปไกลขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญรวมไปถึงเขาก็ต้องการหาจุดเด่นหรือว่าจุดพีคของซีรีส์ในแบบฉบับของตัวเองเป็นลายเส้นของเรื่องนั้นๆด้วยและนอกจากฉายในประเทศไทยแล้วการที่จะเอาซีรีส์วายไปฉายต่างประเทศมันก็ต้องดูที่โครงเรื่องเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันต้องสนุกและถึงใจแค่ไหนฉากบางฉากซีนบางซีนจำเป็นไหมที่จะต้องใส่อยู่ในซีรีส์เรื่องนั้นๆโดยเฉพาะเลิฟซีนบางคนบอกว่าถ้าจะดูฉากเลิฟซีนแบบนี้ไปดูหนังโป๊ดีกว่าอ่ะไปดูหนังโป๊ค่ะแต่บางคนบอกว่าพี่เล็กซี่เนี่ยหนูรับได้กับเรื่องราวแบบนี้อ่ะเขาก็ใส่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเอาเป็นว่าสะดวกดูยังไงดูค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เล็กซี่เชื่อแน่ว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์เรื่องซังมินกับดินเหนียวกำลังเข้มข้นยิ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์ยิ่งมีการพูดถึงมากเท่าไหร่เนี่ยนะฮะคนก็อยากจะดูมากยิ่งขึ้นว่าแล้วมันเป็นอย่างที่ถูกวิจารณ์หรือเปล่านะฮะฉากแต่ละฉากมันถูกหยิบยกมาแค่นั้นหรือเปล่าหรือมันมีซีนอื่นฉากอื่นอีกมากมายเอาเป็นว่าฝากด้วยละกันคุณผู้ชมคะอ่ะไปดูก่อนนะว่าซังมินกับดินเหนียวซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยมันจะถึงใจหรือโดนใจเข้าถึงอารมณ์คนดูอย่างคุณผู้ชมได้หรือไม่หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นขัดแย้งกับเล็กซี่หรือความคิดเห็นที่ไม่เหมือนเล็กซี่สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะหรือว่าคนไหนที่บอกว่าพี่เล็กซี่หนูคิดเหมือนพี่อ่ะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในโซเชียลของเราทุกแพลตฟอร์ม mayahotnews ขอเป็นคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์นะคะรับไม่ได้กับรถทัวร์ค่ะ